โครงการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดบึงกาฬ ได้ดำเนินงานเพื่อสนองแนวทางพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนองพระราชดำริเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเพื่อเป็นศูนย์รักษาพันธุ์ไม้ชนิดใหม่ของโลกที่ค้นพบ คือ สิรินธรวลี ดำเนินการรวบรวมพันธุ์ไม้ตลอดจนเป็นศูนย์รวมพืชสมุนไพรของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย เพื่อเป็นแหล่งศึกษาวิจัยเกี่ยวกับพันธุ์ไม้พืชสมุนไพร และเพื่อเป็นศูนย์ขยายพันธุ์ไม้พืชสมุนไพรให้แก่ผู้ที่สนใจนำไปเพาะปลูกเพื่อพัฒนาและต่อยอดต่อไป พื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น เนื้อที่ 2,115 ไร่ อยู่ในพื้นที่ตามพรบป่าไม้ พุทธศักราช 2484 และป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูวัว อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำตามแนวพระราชดำริห้วยบางบาตำบลชัยพร อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ ครอบคลุม 12 หมู่บ้านเป้าหมาย ได้แก่ หมู่บ้านในตำบลหนองเดิ่น ตำบลโคกกว้าง ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ สภาพพื้นที่โครงการมีลักษณะเป็นภูเขาเนินเตี้ยๆมีลำห้วยสลับ มีทั้งเป็นที่ราบ ที่ดอนลูกคลื่น ทางด้านทิศตะวันตกเป็นภูเขา ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ระหว่าง 150-450 เมตร มีแม่น้ำโขงไหลผ่านทางด้านทิศตะวันออก ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปี ประมาณ 1,000 ถึง 1,700 ลูกบาศก์เมตร อุณหภูมิเฉลี่ย 25 องศาเซลเซียส ประกอบด้วยป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ และป่าดิบแล้ง บันทึกกิจกรรมสำคัญในการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดบึงกาฬ รวมจัดนิทรรศการในงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถพระมหากรุณาธิคุณแผ่ผืนป่า สู่พฤกษานานาพันธุ์นำเสนอพันไม้สำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นั่นก็คือ ต้นสิรินธรวลีหรือ 32 ประดง เป็นพันไม้สำคัญในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบครั้งแรกในโลกเมื่อปี 2538 จังหวัดหนองคาย และต่อมาขอพระราชทานพระราชานุญาตใช้พระนามาภิไธย
ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เพื่อเทิดพระนามพระองค์ท่านที่ทรงสนพระทัยและให้การสนับสนุนงานด้านพฤกษศาสตร์มาโดยตลอด ดำเนินการสำรวจพันไม้สำคัญในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เก็บตัวอย่างพันไม้ เมล็ดไม้สำคัญและหายากและเฉพาะถิ่นเพื่อการอนุรักษ์ ทั้งนี้ยังจัดทำเป็นนิทรรศการแสดงพันไม้แห้ง รวมถึงการเก็บตัวอย่างพันไม้แบบ herbarium oil ทำให้เกิดความหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ เพราะเข้าถึงและเข้าใจได้ง่ายกับทุกเพศทุกวัย เสริมสร้างรากฐานให้แก่นักอนุรักษ์วัยเยาว์ กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร กิจกรรมครูป่าไม้ดำเนินการสอนนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยเล็บมือ ตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ โดยมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า การป้องกันไฟป่า และสาธิตการเพาะชำกล้าไม้ เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติให้กับเยาวชน กิจกรรมแหล่งเรียนรู้ทัศนศึกษาดูงาน รวมถึงงานค่ายลูกเสือ กิจกรรมการสอนดูนก รวมถึงการเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมกาแฟสัญจร กิจกรรมฐานเรียนรู้พันธุกรรมพืช สร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียนและเยาวชน สำรวจพันไม้ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ กิจกรรมเพาะกล้าไม้ รวมถึงการเพาะขยายพันธุ์ของชนิดที่มีความสำคัญและหายาก เพื่อแจกจ่ายและอนุรักษ์ไว้ให้แก่ผู้สนใจนำไปปลูกเพื่อพัฒนาและต่อยอดด้านอื่นๆต่อไป กิจกรรมสนับสนุนกลุ่มอาชีพบ้านคักแท้โฮมสเตย์ ซึ่งนับเป็นการลดรอยต่อของชุมชนกับหน่วยงาน อีกทั้งยังช่วยต่อยอดผลผลิตของชุมชนให้มีความหลากหลายเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และยังช่วยสร้างอาชีพและรายได้ให้ราษฎรอีกด้วย ภายหลังการจัดตั้งโครงการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดบึงกาฬที่นี่ยังเป็นศูนย์รักษาพันธุ์ไม้ชนิดใหม่ของโลก คือสิรินธรวลี ตลอดจนเป็นศูนย์รวมพืชสมุนไพร แหล่งศึกษาวิจัยเกี่ยวกับพันธุ์ไม้ให้แก่ผู้ที่สนใจในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย ศึกษาด้านการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากร ด้านชีววิทยา ด้านโภชนาการของต้นสิรินธรวลี รวมกับสถานศึกษา เพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์อื่นๆ ทั้งยังเป็นการดำเนินงานเพื่อสนองแนวทางพระราชดำริ
ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เจ้าฟ้านักพัฒนาที่ทรงบำเพ็ญพระราชกิจจานุกิจนานับประการ อันเป็นประโยชน์แก่แผ่นดินและราษฎร และโครงการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดบึงกาฬดำเนินงานโดยยึดหลักการดำเนินงาน สืบสาน รักษา และต่อยอด การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ พันธุกรรมพืช วัฒนธรรม ภูมิปัญญา ให้คงอยู่เป็นรากฐานทรัพยากรชาติ และเกิดประโยชน์ต่อประชาชนต่อไป